ตมามีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง บวชพร้อมกันแต่ว่าเขาบวชในพรรษาเดียวเขาก็สึก <coughs> แล้วก็ไปแต่งงาน เมื่อแต่งงานได้ในการสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เขาต้องถูกเกณฑ์ไปที่เพชรบูรณ์เพื่อสร้างสถานที่ของทหาร แล้วก็เป็นโรคไข้ใหญ่มาจากที่นั่น กลับมาถึงบ้านก็เป็นโรคปอดอักเสบขึ้นเป็นวัณโรค เขาอยู่ใกล้วัดบางโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเวลานั้นอาตมาเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นั่น ในเมื่อเขาป่วยหนักอาตมาก็ไม่อยู่ไปเทศเวลานั้นเทศเดือนกว่าถึงกลับวัด ขณะที่กลับมาถึงวัดก็มีคนส่งข่าวบอกว่าจวนเขาชื่อจวนเพื่อนของท่านมาบวชนะเวลานี้ป่วยหนักมาก พูดไม่มีเสียงแล้วบ้านเขาอยู่ข้างวัด อาตมาก็เลยชวนพระอีก5 องค์ไปเยี่ยม พอไปถึงพอไปนั่งใกล้ๆก็ถามว่าจวน จำฉันได้ไหม เขาก็พูดแผ่วเบามากบอกจำได้ขอรับ เขาจะยกมือไหว้แต่ก็ไหว้ไม่ไหว แสดงถึงความเคารพ ฉันก็เลยถามก็นึกในใจว่าคนถ้าจะตายถ้าจะไปนรกมันต้องเห็นกองไฟ ถ้าจะไปสวรรค์ต้องเห็นพระเห็นสิ่งที่เราทำบุญตามแบบฉบับ ก็ถามว่าจวนเวลานี้เธอเห็นอะไร เขาต้องเห็นไฟครับเสร็จ นั้นบอกเสร็จนะ เห็นกองไฟถามกองโตไหมบอกกองโตครับ ตั้งอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลบอกอยู่ไม่ไกลครับใกล้ๆนี่แหละครับ ก็นึกในใจว่าถ้าเห็นกองไฟอย่างนี้มันลงนรกกันแน่ <coughs> และพวกนี้จะไม่ผ่านสำนักพญายม ไม่มีการสอบสวนลงดิ่งเลยหนักมาก คือถามปัญญาบอกว่ามีสตังค์ไหม ถ้ามีสตังค์ฉันขอสักหน่อยเขาบอกมี20 บาท บอกเลยว่า20 บาทก็เอา เขาก็ส่งเงินมา20 บาทใช้เลยมือใส่มือจวน เอาจับสองมือเข้าบนมกันบอกจวนว่าตามฉันนะ บอกว่าให้ตั้งใจตามนี้นะฉันจะพูดแล้วเธอไม่ต้องพูดเธอนึกในใจ ว่าข้าพเจ้าขอนำเงิน20 บาทนี้ ชำระหนี้สงฆ์ ท่านเคยเอาของสงฆ์มาจากวัดที่มีพระก็ดี วัดที่ไม่มีพระก็ดีวัดร้างก็ตาม หรือสถานที่ของสงฆ์โดยไม่มีสภาพเป็นไว้ก็ดี นำมาด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีหรือเจตนาก็ตาม ขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยเงิน20 บาท แกก็พยักหน้า แต่ว่าเราถามว่าพระเห็นชอบด้วยไหมถ้าพระเห็นชอบด้วยสาธุพร้อมกันพระก็สาธุ ทีหลังก็ถามใหม่ถามว่าจวน เวลานี้กองไฟยังมีไหมบอกเขาบอกไม่มีแล้วครับ ถามว่ามีอะไรเห็นพระประธานในโบสถ์ มาลอยอยู่ข้างหน้า แล้วเลยนั่งยิ้มดีใจแล้วเอาทุกคนแล้วเราแย่งพระยายมนะ เรียกว่าแย่งพระยายมทุกคนนั้นแล้วเขาบอกจวนตอนนี้ไปภาวนาว่าพุทโธนะ แค่ภาวนาเบาๆพุทโธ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  พอสิ้นเสียงก็เลยสิ้นลมหายใจ ก็รวมความว่าแกตายแกคราวนั้นไปสวรรค์นี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ขึ้นที่ว่าพุทธานุสติกรรมฐานคือการนึกถึงพระเจ้ามีคุณมากอย่างนี้